สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเตารีดไอน้ำนะครับ ของ tefal นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ อะไรเนี่ย GV7450 นะครับ MO นี่ครับ ถอดไม่ยากครับ ถอดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็อย่างนี้นะครับ อาการไฟเข้าร้อนนะครับ หม้อร้อนต้มได้ แต่มันไม่ฉีดน้ำครับ ไม่พ่นน้ำนะครับ กดตัวนี้ไม่พ่นน้ำนะครับ เดี๋ยวถอดด้วยกันเลยนะครับ อันนี้ผมถอดหมดแล้วนะครับ มี5ตัวนะครับน็อต5ตัวถอดอย่างนี้นะครับ เป็นสกรูหัวหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ตัว L นะครับ ถอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวซ่อมด้วยกันเลยนะครับ กดไม่ออกน่าจะตัวนี้ตันนะครับ ตอนนี้ลอง เช็คเบื้องต้นนะครับ นี้มอเตอร์ดีนะครับ วาล์วก็ดีนะครับ ดูนะครับ เช็คมอเตอร์ ก็ดีนะครับ ขดลวดหม้อต้มก็ดีนะครับ มอเตอร์ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ ขึ้นหมด ขดลวดไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ในตันนะครับ เดี๋ยวเราถอด ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ร้อนร้อน เมื่อกี้ลองมันไม่ออกนะครับ ลองแล้ว หม้อต้มร้อนนะครับ ปั๊มน้ำทำงานนะครับ เสียงปั๊มน้ำทำงาน แต่กด ไอร้อนไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ลองแล้วนะครับ นี่ยังร้อนอยู่เลย ถอดน็อต ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คอยไปนะครับ คอยมันไม่ขาดนะครับ นี่สาย เดี๋ยวเราลอง เป่าสายดูนะครับ ว่ามันตันหรือเปล่านะครับ ไม่ตันนะครับ แสดงว่าตัวนี้น่าจะตันนะครับ เดี๋ยวถอด ผมลองคอยให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ ลองง่ายๆนะครับเอาไฟ220เข้าเลยนะครับ ดูสายไฟ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เสียบ2ขั้วนะครับ220แล้วก็ ลองนะครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่ ไม่ค่อยเห็นกล้อง เดี๋ยวเอา เหล็กแย่ให้มันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดถ้ามันดูดก็ดีนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ดูนะครับ เช็คคอยง่ายๆนะครับ เปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ ดูนะครับ โอเคครับใช้ได้นะครับ คอยใช้ได้แสดงว่า ปัญหาอยู่ที่ท่อนะครับ เหมือนวาล์วน้ำ ของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับครั้งแรกนะครับที่เปิด ดูวาล์วนะครับ ยังไม่เคยเปิดเลยนะครับ เกลียวละเอียดนะครับแบบนี้นะครับ เฮ้ยร้อนนะครับ มีน็อต มีสปริงหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเทออกมาครับ ไม่มีเหล็กอยู่ด้านในนะครับลูกเหล็กนะครับ เหล็กหนึ่งตัวนะครับลูกเหล็กกับหัวยางนะครับ เป่ายังไม่ออกนะครับน่าจะตันครับ ลองเอาไขควงแย่ดูนะครับ เดี๋ยวกิ๊บล็อกนี้ออกนะครับ มีกิ๊บล็อกเลยนะครับ ค่อยๆนะครับกระเด็นนะครับ โอ้ยมีสปริงด้วยนะครับ สปริง นี่เป็นวาล์ว safety นะครับวาล์วแรงดันนะครับถ้ามันร้อน ถ้าตัวนี้ไม่เสียจะดันออกตรงนี้นะครับ นี่วาล์วนะครับวาล์ว safety แน่นี่มีลูกยางนะครับ โอ้ยดำปิดปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมเป่าดูนะครับ ตันเลย เดี๋ยวแค่ดูนะครับ ดูนะครับขี้ตะกันเต็มเลย จริงๆด้วยนะครับตันนะครับ โอ้ เดี๋ยวแค่แล้วถอก หาน้ำร้อนนะครับ เอาอยู่อย่างนี้นะครับเราก็แค่ให้มันลงมานะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายต่อนะครับไม่งั้นมันจะยาวนะครับ ครับหลังจากที่ความสะอาดนะครับนี่หมุนออกมาเลยนะครับผมหมุนออกเลยนะครับ ดูนะครับขี้มันนะครับ ขี้ตะกัน มันเป็นขี้ตะกันนะครับดูนะครับ ตันเลยนะครับ ดูออกมาเยอะเลยครับ กองใหญ่ เนี่ยถ้าใคร เป็นอาการพ่นน้ำไม่ออก ให้ดูตัวนี้เลยนะครับเป็นข้องอ ทองเหลืองนะครับ ต้องให้มันถึงกันหมดเลยนะครับ น่าจะสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเลยนะครับ มีเยอะนะครับ รูมันนิดเดียวนะครับ ลงแล้วนะครับ ลงเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราประกอบ เดี๋ยวผมประกอบใส่ซิลิโคนด้วยนะครับใส่ซิลิโคนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วจะมาลองให้ดูนะครับ เนี่ยตามตรงนี้นะครับ วิธีถอดก็ ขายไปแล้วครับ เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวผมจะลองว่ามันพ่นได้หรือเปล่านะครับ ตอนแรกมันตันนะครับ อันนี้เอาใช้ปากเป่ามันก็ ถึงกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากประกอบก็ใช้ได้จริงนะครับ โล่งเลยนะครับ กดก็ออกเลยนะครับ นี่ไฟพร้อมนะครับ ไฟสถานะพร้อมแล้วนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวกดให้ฟังนะครับ ดูทุกคนครับ โอ้โห นี่ ฟังเสียงมอเตอร์ทำงานด้วยนะครับ โอเคนะครับ ปิดงานไปหนึ่งเครื่องนะครับ เอาไปสวิตช์ก่อน ส่งลูกค้าเลยนะครับ สำหรับช่างตัวเล็กมาช่วยนะครับ <laughs> ช่างตัวเล็กมาช่วยนะครับ <laughs> อาย อาย เรียบร้อยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ tefal เตารีดไอน้ำ กดไอน้ำไม่ออกนะครับ มันตันนะครับ ตันที่ข้องอทองเหลืองนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่ให้มันโล่งๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ